ยน สีเขียวยวนที่สุด โอ้สวัสดีครับ สวยจังเลย สวัสดีครับสาวน้อยครับโอ้โหปืนสวยมากเลย สวัสดีครับพี่หมอกครับ
ใหญ่ เข้ามาลึกคือขาดเลย มาติด1 ใน 10กับพุทธาโหดมาก
กูไม่ติดคุณจ่า
แสดงว่าไอ้รถคันนั้นอ่ะมันวิ่งไล่ยิงเราเลยที่เรามันยิงคุณครูตาย
ใช่แต่คุณครูรีบลงเกินถ้าคุณครูไม่ลงเนี่ยรอด มันเห็นเรามันจุดเรามันจุดเด่น
ใช่ถ้าคุณครูลงพร้อมกับเราน่าจะได้
เรามันจุดเด่นเนี่ยค่ะ ก็อย่าตุงเลงเรา มันไม่ตุงไม่เลงอะไรเลย ใครโดด ทำไมไม่โดดล่ะไปโดดตรงนี้ สลับมาเดี๋ยวผมโดดเอง
อยู่ตรงไหนตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ตรงนี้
ไปโดดตรงนู้นนะไกลกว่านะเอา ไม่ทัน ตรงนี้คนเยอะนะบอกเลยมันอยู่ใกล้ไง แต่ตรงนั้นไม่มีใครโดดไป
ใช่ เพราะคนเยอะจะได้ฆ่าได้เยอะๆไงจะได้สู้ได้เยอะ
ได้ตายเร็วๆยิงยากไม่รู้จะยิงคนไหนดี แต่ก็ไม่เป็นไร เรามันโหดอยู่แล้ว
ๆเดี๋ยวเราโชว์โหด โอ้คนเราไวๆใช่ไหม
เขาดิ่งคุณครูไม่ดิ่งไงดิ่งไปบ้านหลังหน้านู่นนู่นบ้านหลังนู่น เออถ้าดิ่งแบบนี้น่ะไวเนี่ย
เข้าเลยอะ โหดไหมคุณครูแม่นไหม แม่นอย่างนี้น่าจะชนะ
กัน
ลงมาได้วันนี้ปลอดภัย เดี๋ยวใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับอุ๊ย โอ้
จับเลย ติดฝาว่ะ เพิ่งฝาจริงๆไม่ได้ปืนลูกหรอ
อะไรนะ
ครับ อุ้ยสไนสไนมาแล้วสไน แต่ไม่มีสโคปอะ ได้คาแล้วครับ แต่มีลูกกระสุนไอ้นี่อยู่60นัด พวกออกจากที่นี่กัน เราจะเอาที่หนึ่งไปพวกออกออกออก ออกไปบ้านหลังนู้น ออกไปนะ
เอ้า ออกทำไม
เราจะเอาที่หนึ่งกัน เราจะไม่ตายตรงนั้น ตรงนี้คนเยอะกว่า ไปเริ่ม
คือไม่ได้ของ
ไม่ใช่ของ
รถสปริงให้ยังไม่มา
จุ๊บ ติดอะไรเนี่ย พอมีคนด้านหน้า ได้ที่เหาะยัง ที่เหาะอยู่ในบ้าน ด้านล่าง พวกเราไม่มีสโคป พักก่อน
คิดออกมาอย่างไร ว่าจะพาพระหาไข่คิวเยอะๆ
โอ้ ยิงผิด มาก็ตาย มา สโคปสอง จบ ไป เมืองนู้นเลย ไปเมืองหน้าเมืองหน้า ผมกว่าจะเปลี่ยนปืนให้ ช้ามาก ล้ม ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ตัวหน้า
มันจะซ้ำเขา มันจะซ้ำเอาของเพราะมันจะซ้ำเอาของ มีคนด้านหน้า ฝั่งโน้น
Attack the mark.
ไม่ถึงว่ะ อื้อหือ มีคนมีจุกปืนยิงคุณครูจากด้านหลังหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
Attack the mark.
ฝั่งโน้น ฝั่งไหนยิง โอ้นี่ไง มีสโคปไหมครับ ได้ยินเสียงไหม มีสโคปสี่ไหมครับ
เดี๋ยวดูให้
ถ้าไม่มีก็หาเอาตรงบ้านเอง มีไหมมีไหมครับ
อืม
ไม่มีเนาะ
น่าจะไม่มี
ตอนนี้ ตอนนี้มีสไนแล้วขาดแค่สโคปแล้วจะไปซื้อเอาไหม เพชรจะถึงแล้ว22แล้วเหลืออีก30ครับ เอ้ยไม่ใช่28หรือเปล่า เหลืออีกแปด คุณครูมี8 บาทไหม แสดงว่าไม่ได้ยินเสียง ก็ยิงเอากับศพ ครับเดินเดิน เดินด้านหน้านะ
Attack the mark.
เดินด้านหน้านะว่าเข้าวงด้วย มายัง ตรงมันยิงกันสนั่น พอเรามามันเงียบ ด้านหน้าครับด้านหน้า
Attack the mark.
ล้ม ชุดไดโนเสาร์ล้มแล้วนะ
เฮ้ยโหดมาก
ตาย ร้านค้าอยู่ด้านหน้าไหมครับมีตังค์มาอีก8 บาท
มีคนมีคนมีคนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ใช่ใช่
Marked a location.
วิ่งวิ่งวิ่ง ล้ม
โอ้โหคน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 
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ทีเดียวล้มเลย
ยังยังยังอีกยังอีก ในบ้านในบ้าน ตายตาย จุดสวยด้วยประเด็นนะ ประเด็นนะไม่มีตังค์ให้เลย เมื่อกี้นี้เห็นตังค์อยู่2 บาทใครเก็บไป แล้วอยู่
เพิ่งได้8 บาทเอง
8 บาทนะพอดีเลยผมมีอยู่22
เอาเลยไป
มันจะเป็น30 บาทพอดีแต่เดี๋ยวเก็บเอาในศพก็ได้ดูดูก่อนดูก่อน
ไปนั่นแหละ อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
คนเหรอ คนเหรอครับ
ไม่เงิน
อย่าพึ่งนะ
เอา
เก็บไว้ก่อน
ที่หาคนหาของกัน
มามามาเอามาเลยครับจะไปซื้อแล้วนี่ ซื้อไปก่อน ทิ้งยัง
พอเรื่อง นี้อยู่หน้านี่
ไหน อ๋อ
อ๋อ
ตาลายครับ ถ้าไปร้านค้าครับนี่ คุ้มกันด้วยครับ เดินไปตามซอยเอา ถ้าแปลงร่างเป็นพ่อใหญ่ตุงเลงก็สามารถโดดยิงได้นะครับ ไม่ได้เป็นอมตะนะมีคนด้านหน้าครับ ก็มีคนด้านหน้า
เนี่ย
หลังคุณซื้อ
เออ ไปไงนี่
มันมีสโคปสี่นะ
มีรถ มีรถมีรถเอาหน่อย
เดี๋ยวผมโหนสลิงไปเดี๋ยวผมซื้อของก่อน ซื้อสโคปก่อนแป๊บนึง ฟังนะ
สวยแล้ว
สวยแน่ ใครเก็บไม่อยู่เด้อ โหนไปแล้วนะ
อยู่ไหนนี่
โหนไปแล้วนี่ จะเข้าวงเลยดีกว่า โหนแล้วก็กดร่ม จะเร็ว จะถึงวงแล้ว ถึงแล้ว ต้องมีคนวิ่งเข้าวงแน่นอน เข้ายัง เอา
มาแล้ว อยู่ไหน
กว่าผมจะยิงได้แต่ละตัวช้ามาก
มันวิ่งเข้าวงอยู่เนี่ย
แล้วก็ปล่อยไม่แม่นด้วยนะ ฝีมือตก บนเขา
The train is now approaching.
ฮะ โดนยิงไปแล้ว ใคร ปล่อยช้าอีกแล้วต้องเล็งแล้วปล่อยเลย พลาดอีกแล้วมันก็ ครับ สองแล้ว พลาดอีกแล้ว
Final call. All passengers should be on board immediately.
วงไกลเด้อวงไกลเด้อ วงไกลเด้อวงไกลเด้อครับ
The train is now approaching.
The train is now approaching.
เฮ้ย เฮ้ยโดนรถไฟชน กดกลางโลกทัน เกือบตายไปแล้ว คน
Final call. All passengers should be on board immediately. Final call. All passengers should be on board immediately.
คนโหดโหด ใครลา ใครแย่งคิวไป ปีเราวงไม่แรง ยิงตั้งสองตัวแต่โดนแย่งคิวเฉย เขามีสโคปหกตรงนี้
เอาไหม มันมีที่ซื้อของมาเอาด่วนเลย
เดสอง
ซื้อ
เงินไม่มีเงินไม่มี
ของเอาไหม เอา
เงินมี13 บาท คุณครูมีอีกไหมซื้อจุกปืน
ไม่มีเลย
มี7 บาทไหม
มีคนขับรถมา ขอเข้าวงก่อนนะ สวัสดีครับ เขียนงานเสร็จยัง เราไปซื้อแว่นไง ขอเวลาแป๊บหนึ่งหน่อยได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
คุยโทรศัพท์อยู่เนี่ยครับ ตายแล้วครับอีกนัดหนึ่ง ตายแล้ว ขอคุยโทรศัพท์ก่อน แค่นี้นะ